สบายดีสบายดีเบิดทุกคนสบายดีตอนสวย
มาตอนแรกเลย
เบาสีถาดพี่น้อง
มาตอนแรกเด้อเด้อ
เอาเนื้อพอโทรว่าเอาบนเนื้อเพนแบ่งกัน เป็นซื้อมาหาร้อยเนาะพี่น้องสิมาแบ่งกันคนละสองร้อยห้าสิบ อีหยังมันอันนี้นะ
หนังเอาไว้แล้วเอาไว้อัน
หนังมัน หนังยังคือเป็นอันนี้ อ่า
ไว้อะไรกินกับมันเนี่ยแซ่บอ่ะ
มาเห็ดหนัง
ไม่เอาเป็นนะบ่ได้เห็ดเด้ เห็ดปลาไว้นี่
พอดีเอิญอันเคยเถามาเห็ดเฮ้ยมาเห็ดเลยเด้อ
แต่ปลาได้บัด
เพิ่นยังบ่ทันกินอันข้าวเช้าได้เพิ่นกันเลย
อยู่ไทยหน้าผาอยู่ว่าซั่น
งุมงุม งุมไว้ก่อนงุมไว้ก่อนนี่นี่เอาอันนี้งุมไว้นี่
อยู่ไทยหน้าผาอยู่
หนังมันเอาใส่กระซ้ำไว้เดี๋ยวให้เธอเห็ด เคยเถาหมักเธอได้หนัง ผู้อันผู้มาลอยจีแม่นเบาแพง
เพิ่นซื้อ
<laughs> ผู้ผู้เห็ดแม่นผู้เห็ดแม่นเคยเฒ่าผู้ร้อยจีเพิ่นเบาแพง
แซ่บหาเพิ่นเพิ่นบ่ตอบ
ตั้งแต่เคยเฒ่าเห็ดตากไว้เนาะพี่น้อง เด็กๆมาบ่แพง <laughs> มาจีกิน ซื้ออันอยู่บ้านเฮานั่นสิได้อันกระดูกน้ำ แต่ว่าเขาไปซื้ออยู่ตลาดนี่ได้แต่สิ้นล้วนๆอยู่อยู่อัน
มันสิกินหมักตาลมันคือเหี่ยวๆตาลกันนี่
อยู่ตลาดนะโลละแสนเศร้า เจ้าถ้าเอาเงินเลยเด้อเดี๋ยวข่อยเอาเงินให้ เคยเฒ่าก็ยังเฮ็ดงานอยู่พี่น้องตื่นมาเฮ็ดเฮ็ดงานเพิ่น จะเฮ็ดอีหยังแหน่เฮ็ด เสื่อมประตูแหน่หยังใส่น็อต ใส่ลูกกลอน
สั้นร้อยนะมันจะบุกเกะกะ ยิ่งใส่ผนังรถ
ไปไหมเจ้าบ่เฮ็ดกินเลยบ่ กับข้าวนะข่อยบ่ได้เก็บได้ข่อยไว้ให้เจ้า
อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวตัดเลย
เฮ็ดอีสักนะ
เฮ็ดชั้นล่างหน้า
เฮ็ดเฮ็ดสั่นล้างน้ำ
อืม
สั่นต่อน้ำ
แม่นบ่ต้องฟังลงดิน มันจะบ่เกะกะสิลอยใส่ผนังเลย
เคยเขาเคยเขา <laughs> เคยเถ่าเขาคั่วต่อพี่น้อง โอ้กระดูกในเดียวคือสิตบลายแท้
ตุนไว้ เปื่อย ใส่น้ำเยอะๆอย่าตุน ให้มัน เนื้อมันนิ่ม ให้เนื้อมันผูก
เนื้อนี่ก็สิแบ่งคนครึ่งกับป้าเมาพี่น้องว่านี่ โทรไปถามเพิ่นเอาบ่เนื้อว่าแบ่งคนครึ่ง สิได้อัน เสียเงินหน่อยลงเนาะพี่น้องคนครึ่งแล้วมันก็สิ มันก็สิลดลงเนาะ อ้ายไปแล้วเอาน้ำมาล้างนี่เด้อหม่องอันสีถาดปงปงหนังซะนี่
หม้อน้ำให้หมดเลย
ไปขายของก่อนพี่น้อง ลูกค้ามา นี่พี่น้อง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  มาส่งซีนให้ป้าเมา ว้าวเพิ่นน่ะ อันคันอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่เอาดอกพี่น้องอันนี้ผู้บ่าวอยู่นำเพิ่นก็เลยเอาตะกี้น่ะเพิ่นมีแต่ไปกินน้ำน้อง
ทำไมรู้ใจฉันอย่างนี้
เพิ่นบ่เสียเงินดอก
น้องสาวล่าทำไมรู้ใจฉันจังเลยเนี่ย
อันกับซี้นกับหนังนี่ไปกินน้ำ สาวแพงก็ได้เพิ่นว่า
ยุ้ย
มีผู้บ่าวเลยซี้นก็ซื้อ
แป๊บหนึ่งเด้อสะแพง ไปแทกโฆษณาแป๊บหนึ่งสบายดีจ้า
<laughs> กล้องเฮาคือมามัวแต่บ่เห็นฮอดป้าเมา
หากระทู้บ้านหากระทู้เฮือนแล้วโอ้ย ไปจนจิเป็นลมยังวะ
ปกตินี่เราบ่เอาได้สินะพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นมีผู้บ่าว
เอาไปได้สะแพง
เอ้ยละไม้ว่าสาวแพงเผาป้าเมาแม่นอลีเอ้ยเอ้ย
เห็นงามเนาะ
ของเผาน่ะเผาเรื่องจริงบ่ได้เผาเรื่องเล่น ฮะ ควันหยัง ฮะ
ยากสุดยาก
เห็นแต่หลังคาหาคนบ่เห็น
ไปเบิ่งดูเฮือนตาบ่น่งามแต่
เฮ้ย ผู้สาวเฒ่านี่สิซื้อเนื้อมาสกเหล็กสู่โต๊ะกินได้เหมือนอยู่นะเฮ้ย <laughs>
สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้กำลังมุงเฮือนถ่านเนาะ
งงเงินฐาน
มุงเฮือนถ่าน
แล้วแล้วมื้อนี้บ่
แล้ว
โอ้พอดีซื้อเนื้อมาสลอง
สำเร็จมื้อนี้ สลองสลองยังสลองเฮือนถ่านแล้ว
ฮะ เฮ้ย สิบ่มีงานใหม่ต่อบ่เฮ้ย
อันได้ยินเพิ่นว่ามีอยู่
มีงานหยังบ่
มี มีเรื่อยๆว่าซั่น
ฮะ สิได้อันคู่นี่ย้อนรักคู่อ่ะดีแล้วเตย
สงสัยอยู่เริ่มแรกเนาะ ได้ยิน ที่ เอฟ ซี เพิ่นว่าหยังกำแพงแห่งความรักว่าซั่น
กำแพงแห่งความรัก เพิ่นใส่แผ่นปลาเมานะทำอิฐนะให้ให้เฮ็ดลักหัวให้ วัดพ่อเฮ็ดลักหัวแล้วให้มาเฮ็ดคอกถ่าน วัดคอกถ่านแล้วสิให้เฮ็ดหยังต่อนะบัดนี้ อือ
หัวอีกได้ หัวอีกได้ลุงที่หัวอีกได้ ไหน
สิให้เฮ็ดหยังต่อบัดนี้
ใส่เนี่ยนะ
อืมคนละร้อยกว่าบาท
จ้า
เห็นได้ต่อวันนี้
มันบ่มันมันบ่ได้หลายคือไปซื้อตลาดได้
สบายดีจ้า
ตลาดมันมีแต่เนื้อสดๆเนาะ เป็นโลโลละแสนเศร้า
เพิ่นว่าสิเฮ็ดให้สำเร็จเพิ่นว่า ป้าเมากับสิเล็งๆนี่เฮ็ดให้มันแล้วเด้อมื้อนี้ว่ะ จักหน่อยผัดเมื่อหน้าได้ว่ะ
ฮะ
ว่ายามหน้า
อ้าวจองโต๊ะมึงดูหาแผนสิเอาโต๊ะเมื่อหน้านะเว้ย เฮ้ย
น้อง น้องไปสิพาไปเบิ่งพุ่น
เฮ้ยเอ็งหูแล้วแผนนั่น สิหาโต๊ะเมื่อหน้านำ หยาพี่หมอบบ่เนาะหรือว่าไปแถมกันหน้า
หาที่หมอว่า
หยาพี่หมอบหรือว่าไปแถมกันหน้าหรือว่าไปอีสังวะไทยหน้าบ่เฮ้ย ปีนี้สิไปตกกะอยู่ไสเจ้าค่ะปีนี้นะ
นี่คือแขนบ่ออกเอาถามอยู่ เอาย่อถามว่า สิตกอยู่ซ้ายเอาอะ
ตกอยู่วันเก่าเฮานะเจ้านะจักแล
เรียนวะ
เออเปลี่ยนห้องอยากได้เท่าที่เฮ้ยไปไปหาแถมกันหน้าเสียหยาพี่หมอเผากะ แทนเพิ่นหานะ
เราที่เราก็จะเก็บหน้าไว้ตัว
เฮ็ดหน้าแล้วเล่าเฮ็ดไว้ปันจรวดเนาะ พี่น้องก็ลายเราแหล้วไว้
พี่น้องเราลายเราแหละไว้บ่
วิฮ้อนได้ปลาเมาข้อเขาห่มนี่
เข้ามาเข้ามา
โอ้
ปลุกแหน่ได้บ่ทันแล้ว
มันคือไหมแท้อันนี้
ยังบ่ทันสำเร็จ
ผู้ตากแดดแป๊บเดียวนะแคน
อยากน้ำบ่
มันไหมแคนดำปื้อๆเขา
ตาแพงบ่อยากน้ำบ่เว้าอยู่นะ
น้ำยังนะ
น้ำเย็นนะ
บอบอบอ
<laughs> น้ำยังเลย
น้ำ
ขนมหวานสิกินอยู่ วัดออกนะ
อืมชื่นใจ
สมาวน โอ้คอกถ่านกับมุ้งกระเบื้องเนาะเว้ย
หืม
เองก็หากะสิเห็นนี่แหล้วคอกถ่านมุ้งกระเบื้อง แต่เก่าเขาก็เอาสังกะสีอันหัวหัวสังกะสีเขาขี้เหมียงมาเห็ด
<laughs> ใส่กระเบื้องเลย
ใส่กระเบื้องเลย
โอ้ยตักน้ำให้ผู้บ่าวกิน
บ่ได้ธรรมดา
ตักน้ำให้ผู้บ่าวกินก็เหือแตกเหือแตน
ขอบคุณครับผม
<laughs>
สาวแพงเริ่มวิสาแล้วสาวแพงเริ่มวิสาแล้ว
กำลังใจกำลังใจ
อัน เอฟ ซี ว่าชอบเพลงเอ้ย หยั่วใส่รถเดอร์ให้เอื้อยจะมีคู่นะเจ้าจะมาหาว่าอันนั้นเด้อวะ
อีลีสิ อีลีสิซะแม่
<laughs> อีต้นปลาเมาได้ว่าจะให้อีมาปลาเมามีคู่
อีวะ
ไอ้ปลาเมามีคู่
เบิ่งสิถามบัดนี้มีแต่ เอฟ ซี ที่ที่มาสิถามก่อนมีแต่ เอฟ ซี นะเสียใส่ เจ้าว่าเราตีว่าข่อยเฒ่าจักเราซื่อๆอยู่ได้
<laughs> ก็บ่ว่าดอกบ่ตีดอก
ว่าอีหลีอย่าลบหนาที่แหละ
บ่ตีนะ
กำลังถามอยู่ บอก เจ้าว่าตีว่าคอยเฒ่าไปจัก
บ่ ทั้งบ่ที่เนี่ยบ่ตีดอกเฒ่าบ่เฒ่าก็ได้ อายุก็บ่สำคัญบ่สำคัญคือ เอฟ ซี เพิ่นว่าดอก
โอ้ยบอกมีกำลังใจ มีแห้งเมาหุ่มพี่น้องเลย
บ่แม่นจะตัวสิเป็นข้าวใหม่ปลามันเด้อเด้อ
สั่นว่า
เฒ่ากับบ่ตีว่าซั่นเออก็โล่งใจแน่เนาะมีแต่ เอฟ ซี เพิ่นเสียมาให้จีบเอาจีบเอา บ่ที่เราบ่ได้ว่าแนวใด
บ่เฮ้ย ตัวก็สิฟังความ เอฟ ซี อยู่เฮ้ย
มันจังว่าเด้อนี่ก็
เอฟ ซี เสียใส่หั่นนะ
ตัวก็สิฟังความบ่เฮ้ย
เจ้าว่าบ่ได้มักเนาะ
อือ
เออ
เอฟ ซี ว่าให้อัน เชียร์ให้ป้าเมาก็บอกที่แน่เจ้าอย่าอันอะไรสะแพงให้ป้าเมามีคู่เนี่ยเราจะจะได้มีคนดูแล
อันก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
เบิ่งไปเรื่อยๆ
<laughs> ว่าสิเป็นอะไร
เบิ่งไปเรื่อยๆบ่ปฏิเสธ บ่พาปฏิเสธลาว่า
บ่ยังบ่ทันว่ายังบ่ทันปฏิเสธดอก ว่าสิเป็นจังไดก็
บ่ว่าตีสิปฏิเสธทันทีคือสาวเขาน่ะ บ่แม่นเป็กว่าซั่นตายข่อยเสียใส่สาวเขา ตอนไปทำคลิปอยู่เฮือนสาวเขาเนาะเสียเพิ่นใส่สาวเขาบ่สาวเขาก็บ่ บ่มีคู่เด้เป็นคนโสด
แล้วเขาก็โสด
ก็เสียใส่สาวเขาเห็นเพิ่นเป็นสางเนาะ โอ้ยบ่แม่นสเปคเอ้ยเอ้อซั่น
<laughs>
ข่อยก็เสียวคือกันข่อยก็ย่านบ่แม่นสเปคเรา เอฟ ซี มาเสียใส่
แม่แล้วนะเจ้าก็เตี้ย
ข่อยก็เตี้ยๆยันเราบ่มัก
เตี้ยๆดำๆอ้วนๆคือสาวเขา <laughs> สาวเขาก็เตี้ยคือกัน
ยันเราบ่มักเด้พี่น้องเอ้ย ข่อยย่านบ่ที่เกรงใจข่อยน่าเลยบ่กล้าปฏิเสธตัวน่ะ ปฏิเสธมาแล้วเด้อ เฮ้อว่าซะไว้ เราเราว่าเบิ่งไปเรื่อยๆเราอะยังบ่ปฏิเสธพี่น้องโอ้ยมีสิทธิ์อยู่ซะ มีสิทธิ์อยู่เด้อ ถ้ารุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าสิเป็นจังไดบ่
สิเป็นอย่างใดถ้ารุ่นน้ำปลาเมาเด้อ นี่แต่ให้ปลาเมาจีบเอา
บาทบาทนี้เองมาขืดเด้อเฮ้ยบาทนี้
คือหยัง
ขืดน้ำมันปลาเมาได้บาทนี้ เองว่าปลาเมาสิลงรักข้างเดียวแล
เห้มือนข้าวเหนียว
วบาท
น้ำปลาเมา
นึ่งแท้ๆเลยเนี่ย
ตะกี้เองย่านตัวหักค่ะว่าเครือขืน <laughs> ย่านเราหลอก <laughs> ย่านเราหลอกโตเฮ้ย
อ่าได้ได้ที่บาดนี้
นั่นบอก
เลือดผัดกระย่านนั่นปลาเมาหรอกบ่ที่บาดนี้เป็นยังไงบาด
วันนี้ป้าเมาบนมักเขาบ่บาทนี่
ตายตายแล้วบาดนี้พี่เอ้ย
โอ้ยสุดท้ายว่าสิเป็นเอื้อยยาคองหมักเขาบาทนี่พี่น้องพังเบิ่งมันแม่นอะไรบ่แล้วเด้ โตเบิ่งรอชมรอติดตามเด้อพี่น้อง
บ่ที่มาสู่หนาเลยสะแพกจะต้องมาตั้งพี่
<laughs>
จะต้องมาเบิ่งหนาแล้วพี่
โอ้ย ตะกี้นะเองอีต้นโตเองว่าโตสิถือเท่ามาเครือคืนหรอ อ้าวบาดนี้อ่ะบาดนี้บัดเฒ่ามาเกื้อคืนมักคนง่ายบาดอ้าว เอาบอกแล้วป้าเมาอย่ามักคนง่ายมันสิคือน้องสาวนานะ มักคนง่ายมีแต่หาย
ให้งางาก็
หายงงาก
เล็กน้อยให้น้องหน้าให้กับพ่อเบิ่งนี่แล้วผู้เฒ่าให้นี่ที่เจ้า
มันจะเป็นยังไงวะที
ผู้เฒ่าให้จะมันจะเป็นยังไงเตรียมมาอัดคลิปแล้วจะแฟน
เออน้องน้องนาได้พี่น้องหมู่น้องบุ้มคือสิเคยเห็นเลยเลยแล้วในอันในคลิปสาวแพงเพิ่นมาเล่นเลยเลย
แม่น ว่าที่บ่ที่เจ้าสิมาเห็นให้ไปหาย
มือมือซื้อนี่หายงางากน้องนา
บ่บ่ที่กับบ่ทันบ่ทันว่าเฮ็ดให้ไผ
ฮู้ว่าผู้บ่าวมีผู้สาว
เสียใจจักเทื่อบ่ที่กัน
ว่าที่สิมาเฮ็ดให้ไปหายเนาะ
ว่าเว้าเว้าก็อย่าเคาะและตีมันบ่ได้ยินนี่ จะเว้าหยังก็เฮ้ยเมื่อกี้นี่
บ่บ่ที่ก็ยังบ่ทันเคยเฮ็ดให้ไผเสียใจหั่นนะ
สาวแพงเจ้าฮู้บ่ที่เราบ่สู้หน้านะ เราเฮ็ดเวียกเฉยเราเขินเราเฮ็ดเวียกแทน
เป็นหยัง
แม่นี่
ว่าที่บ่เฮ็ดให้ไผเสียใจนะ ว่าซั่น
ว่าซั่น ตี โอ้มีสิทธิ์แล้วได้สะพี่น้องถ้ารุ่นเด้อ มีสิทธิ์แลกกันเนาะนั่นนี่ คืนแล้วนี่บ่เบิ่งกล้อง
คันแนวนี้ก็เป็นห่วงเพื่อนอีกแล้วเพื่อนบ่เคยเฮ็ดให้ไผเสียใจบัดนี้ตัวอย่าลง
อ้าว
ตัวอย่าลงหักเด้อเฮ้ยเด้อ
สาวแพงตกลงเจ้าสิเป็นห่วงไผกันแท้ สิห่วงเรื่อยก็ห่วงตี ตีห่วงยังเพื่อนอีกแหละ
อ้าวซั่นสิว่าเพื่อนว่าเฒ่าอันนี้ก็ได้
เขายังหนุ่มยังแน่นบ่ต้องเป็นห่วงเขาดอก
อ้าวยังหนุ่มยังแน่นก็บ่เคยเห็นมีผู้สาวจักเทื่อแหม
ว่าซั่นบ่
พี่มาห่วงคนเฒ่าพี่
บ่เจ้าน่ะหลายเลย
หลายแห่งก็เป็นห่วงตัวบ่เคยสมหวังจะเถื่อ มีแต่คนหักปลอมๆนี่บ่ได้หักจริง
เฮาบอกจะแล้วอย่ามักคนง่ายเห็นบ่ คือบ่ที่ก็มันจีบเอาเหล้าอยู่ ให้เหล้าจีบเจ้าพุ่น
เอาซั่นบ่
อืม
ตายเราจีบมันไม่ได้เราสิจีบที่เพื่อ
เพิ่นนะ เพิ่นนะหาจีบแต่คนก่อนแล้วก็มักเขา มาแล้วแล้วก็เขาบ่มากบัดนี้สุดท้าย เอาจุดเขาจีบเขามากเขาให้น้ำย่อยๆบ่จังเอา
สิได้ ถอนนี่ ต่อต่อต่อฟิตนะต่อ
โอ้ยให้ย่อยๆเขาก็เจอมาแล้วมันบ่เห็นหักคอย ฮะ
จะว่าผู้ชายนี่มันลอยเล่ห์วันยาเด้อผู้ชายเนาะ
เออก็เจอมาพอแห้ง
แม่นบ่บ่แม่นนะสาวแพง
ป้าเมาน่ะเคยเจอแล้วพี่น้องผู้ชายหักน้ำย่อยๆ
ก็เจอมาแล้วให้นั่น บ่อยากเว้าแล้ว
ยังเฮ้ยโตคืออวยขึ้นอวยลง
มันแบบมันบ่ถือกันอันนั้นล็อกมัน
ลบมันนะ ลบมันบ่หับกันเว้ย
แม่นเลยกลับ
ตัวนี้บัดคือเอาลบ คือเอาลบความแห้งแท้เสยนี่นะจนจนขาบกัน
อันนะ เพื่อเพื่อเดี๋ยวมันมันเหลืออยู่ก็เลยยันทางนี้มันเลย
อืมเนี่ยลบ
ก็เลยแบบว่าสลับกัน นานๆหน่อยหนึ่งนะ
พี่ดีมันบ่ทันแล้วพี่
ยังอยู่หลายแผ่นอยู่หลายคิดคิดหลายบางเหลืออยู่นะ
อืม
เจ้าให้มันเลือกระยามันแหละที่
เสือแค่ยาวกับบ่ใส่โอ้ย
มันเลือไปกระยามัน อาจจะมันเกาะไว้
อ้าวมื้อนี้ก็
เรือกันมันเรือลายนะเอ้ยตอนนั้นนะ
เบิ่งชมเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะคลิปก็ยาวเลย
เอิ้นแน่นอนหามาเบิ่งข่อย
เราเบิ่งเราชมรอติดตามต่อไปนะพี่น้อง
เตรียมเบิ่งเด้อ จะเตรียมเบิ่งเด้อข่อยสิให้อยู่บ่
ก็ใช่อยู่บ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ